กระเป๋าที่มดแนะนำนะคะที่ราคาไม่เกิน 20,000 ทุกคนต้องมีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยแนะนำให้ไปตำเพราะว่าอันนี้คือตำนานของแบรนด์เนมราคาถูกเลยนะคะนั่นก็คือแบรนด์ นั่นเองค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยโมสไปแอบเห็นคอมเมนต์หลายๆคนที่อยากจะให้แนะนำกันนะคะ ว่ากระเป๋าที่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมแต่ว่างบไม่สูงเนี่ยราคาประมาณไม่เกิน 20,000 เนี่ยมีใบไหนแบรนด์ไหนให้แนะนำกันบ้าง วันนี้โมสเลยเลือกมาในแบบที่ถูกใจแล้วก็รู้สึกว่าใช้งานได้จริง 3 อันดับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีแบรนด์ไหนบ้างแล้วก็เป็นรุ่นไหนกันบ้างค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็ต้องกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก่อนเลยค่ะ หลังจากที่กดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สาวๆหลายคนนะคะมองหากระเป๋าที่อยากจะใช้เป็น everyday look นะคะ แล้วก็คลั่งไคล้ในของแบรนด์เนมนะ แต่ว่ายังไม่อยากจะทุ่มเงินหลักแสนนะ วันนี้เนี่ยมสก็เลยมีตัวเลือกนะคะ กระเป๋าแบรนด์เนมในงบเพียงแค่ไม่เกิน 20,000 บาทเท่านั้นค่ะ มีรุ่นไหนไซส์ไหนเหมาะกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ใบแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือ Marc Jacobs Snapshot นั่นเองค่ะ ใบนี้เนี่ยก็จะเป็น cross body ค่ะทุกคน แล้วตัวกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นหนังนะคะ แล้วตัวหนังเนี่ยก็จะเป็นหนังแบบหนัง Saffiano นะคะ ก็คือเจ้าหนัง Saffiano เนี่ยก็จะให้ความทนทานมาก เวลาที่สะพายไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องแบบกังวลเรื่องรอยขีดข่วนต่างๆนะคะ สามารถใช้เป็น everyday look ได้ ไซส์ของกระเป๋าค่ะก็ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปด้วย ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ใส่ card holder ได้ ใช้สำหรับทุกๆวันในการเดินทางการไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะมากๆเลย แล้วนอกจากนั้นลูกเล่นก็คือสามารถเปลี่ยน strap ได้ค่ะ ด้วยความที่มันเป็นกระเป๋า cross body ใช่ไหมคะ พอเปลี่ยนสาย strap เนี่ย มันทำให้ลุคของกระเป๋าเนี่ยเปลี่ยนไปเลยทั้งใบค่ะ แปลกมากเลยนะ หลายๆแบรนด์เนี่ยก็เลยทำสาย strap ออกมาเพื่อขายแยกนะ เพราะว่าแค่เปลี่ยนสายสะพายเนี่ยก็เหมือนได้กระเป๋าใบใหม่เลยค่ะ เจ้าตัว Marc Jacobs Snapshot ตัวนี้ค่ะ ก็สามารถทำออกมาได้ดีมากๆ โดยที่ตัวโลโก้ใช่ไหมคะ ก็เป็นสีทองนะ เป็นทองแบบlight gold นะ ไม่ได้ทองแบบทองอร่าม คือเห็นแล้วก็ดูมีความหรูหราใช่ไหมคะ ตัวกระเป๋าหนังอย่างดี เปลี่ยน strap ได้ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆ แล้วก็ใบนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 10,000 นิดๆ เท่านั้นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่สะพายออกมาแล้วดูดีนะคะ ไม่แก่แล้วก็ไม่เด็กเกินไปใช้งานง่ายด้วยค่ะ และสำหรับใบที่2นะคะที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Longchamp Le Pliage นั่นเองค่ะทำไม Longchamp Le Pliage ถึงเข้ามาอยู่ในดวงใจของโมสได้ใช่ไหมคะ เพราะว่า Longchamp เนี่ยโมสใช้เองอยู่แล้วค่ะ แล้วโมสก็รู้ได้บอกได้แบบเต็มเต็มปากเลยนะว่ามันสามารถใช้งานได้จริงและทนทานมากๆทุกคน ไม่ว่าจะใส่ของหนักแค่ไหนนะ คือน้องก็แบบไม่หวั่นนะคะ กระป๋องกระเป๋าหูอะไรเนี่ยไม่เคยแบบถลอกหรือว่าอะไรเลยนะ ไม่มีการแบบว่าขาดหรืออะไรเลยทุกคนคืองงมากมันทนจริงๆ ด้วยความที่กระเป๋าค่ะ ผ้าเป็นผ้าไนลอนใช่ไหมคะ วัสดุของผ้าไนลอนเนี่ยก็จะทำให้มี คุณสมบัติพิเศษก็คือดูแลง่าย เวลาที่มีอะไรมันเลอะอะไรอย่างเงี้ยก็เช็ดออกได้ง่ายนะคะ และที่สำคัญเลยคือคนรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณสะพายกระเป๋า Longchamp ไปใช่ไหมคะ แทบจะไม่ต้องเปิดแบบว่าตัวโลโก้ให้ใครดูเลย เขาเห็นกระเป๋าเขาก็รู้แล้วว่าอันนี้ Longchamp ค่ะ และอีกจุดที่น่าสนใจหนึ่งที่โมสแนะนำกระเป๋า Longchamp Le Pliage ใบนี้ค่ะ เพราะว่าเขามีให้เลือกหลากสีมากๆนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้สีอะไรก็สามารถเลือกได้เลยสำหรับโมสเองค่ะโมสจะแนะนำให้เลือกเป็นสีแบบสีเข้มนะคะ เช่นตัวโมสเองเนี่ยใช้สีกรม ก็รู้สึกว่ามันใช้งานง่ายค่ะทุกคน ใครที่อยากจะได้สีดำนะเพื่อจะได้เข้าได้กับทุกชุดเนี่ยก็สามารถเลือกได้ หรือใครที่รู้สึกว่าตัวเองแต่งตัวสีเรียบๆ เช่น ปกติใส่เสื้อผ้าสีขาว สีดำ สีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้เลือกที่เป็นสีฉูดฉาดนิดนึง เพื่อเอามาตัดกับสีเสื้อผ้าทำให้คุณดูสดใสดูอ่อนวัยมากขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นค่ะถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักของกระเป๋าเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นกระเป๋าที่น้ำหนักเบามากนะคะทำให้เหมาะกับการใช้ในส่วนของ everyday look นั่นเองโมสซื้อมานะเวลาที่โมสใช้งานค่ะง่ายมากเลยเปิดกระเป๋าแล้วก็มีอะไรที่อยู่ใกล้มือในรอบรัศมีก็คว้าแล้วก็ เก็บใส่กระเป๋าไปได้เลยค่ะทุกคนมันง่ายมาก แต่จะลำบากหน่อยก็คือตอนที่หาของนะทุกคนเพราะว่าของมันจะกระจัดกระจาย ใครที่อยากจะให้กระเป๋ามันดูเรียบร้อยนะคะแล้วก็ของอยู่เป็นสัดเป็นส่วนเนี่ยก็แนะนำว่าให้ซื้อตัวที่เป็นตัวจัดกระเป๋าที่วางไว้ด้านในนะคะเอาไว้เหมือนเป็นตัว manage ข้างในว่าใส่ปากกาตรงนี้ใส่กระเป๋าตังค์ตรงนี้ก็จะหาของได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากว่าจะมีหลายสีแล้วใช่ไหมคะ ก็ยังมีหลายวัสดุอีกด้วยนะ มีตั้งแต่ตัวที่เป็นไนลอนนะคะ ก็คือวัสดุของ Le Pliage นะคะ แล้วก็ไปถึงวัสดุหนังเลยก็มีหนังเนี่ยก็จะเหมาะกับ ผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ใครที่อยากได้กระเป๋าที่คงทนมากขึ้น มีความหรูหรามากขึ้นเนี่ยก็เลือกเป็นวัสดุที่เป็นวัสดุหนังได้เลยค่ะทุกคน มีหลายไซส์ซะด้วยนะทุกคน มีตั้งแต่แบบไซส์ super mini เลยเนี่ยไซส์ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมา XS ไซส์ S นะคะ ไซส์ L ไซส์ M นะก็สามารถเลือกได้เลย มีแบบหูสั้นหูยาวก็คือเหมือนเขาทำออกมาให้มันหลากหลายเหมาะกับทุกวัยด้วยนะคะ ใครที่เป็นแบบว่าเด็กอาจจะเป็นเด็กวัยเรียนวัยนักศึกษาเนี่ยอาจจะชอบถือกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าถือ ก็สามารถเลือกแบบหูสั้นได้ ใครที่ชอบกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าสะพายบ่าก็สามารถเลือกแบบหูยาวได้นะทำให้มีตัวเลือกเยอะทั้งสีทั้งวัสดุแล้วก็ตัวแบบกระเป๋าเองด้วย แล้วที่สำคัญค่ะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ราคาไม่แพงเลยสำหรับกระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้นะคะ ใครที่อยากจะลองเลือกเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกค่ะโมสแนะนำว่าให้ลองดู Longchamp ก่อนเลยค่ะ แล้วใบสุดท้ายที่โมสจะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Louis Vuitton นะคะ ก็เป็นใบนี้เลยค่ะ Pochette Accessory นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลายๆคนตามหากันเพราะว่าหายากมากใช่ไหมคะ หลังๆเนี่ยก็เริ่มมีขายน้อยลงแล้วด้วยนะ แล้วก็ยังได้ยินเสียงแว่วๆมาว่าเหมือนเขาจะเลิกผลิตเจ้าตัวรุ่นนี้ไปแล้วด้วยค่ะ เนื่องจากว่ามีตัวที่เป็นสายโซ่ออกมาแทนใช่ไหมคะทำให้ตัวนี้เนี่ยอาจจะตกรุ่นไปก็ได้ แต่ส่วนตัวแล้วโมสชอบใบนี้มากๆค่ะ เพราะว่าเขาน่ารักนะไซส์กำลังดี แล้วก็แบรนด์หลุยส์วิตตองเนี่ยทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นแบรนด์ในตำนานเนาะ แล้วยิ่งตัวกระเป๋าที่เป็นตัวลาย monogram ต่างๆเนี่ยทำให้รู้สึกว่าโอ้โหมันยิ่งดูหรูหราเหมาะกับคำว่าแบรนด์เนมหนักเข้าไปอีกค่ะ ใบนี้เนี่ยหลายๆคนก็ตามหากันนะคะเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยกระเป๋าที่เป็นใบเล็กๆเนี่ยก็กลับมาฮิตอีกแล้วค่ะ แล้วนอกจากนั้นค่ะ ใบนี้ก็เหมาะสำหรับการออกงานด้วย ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะใช้ในแบบถือเป็น everyday bag ใช่ไหมคะ ก็อาจจะถอดสายออกหรือว่าเอาสายเนี่ยซ่อนไว้ข้างในถือเป็นคลัชก็ยังทำได้นะคะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยจะไม่เหมาะกับใครที่มีของเยอะนะคะใส่ของเยอะอะไรอย่างเงี้ยเวลาผู้หญิงที่พกของเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะใบนี้ก็ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะเพราะว่าน้องเขาใบเล็กมากจริงๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ กระเป๋าใบนี้เนี่ยสีเขาเข้าได้กับทุกชุดนะคะ ใส่เสื้อผ้าอะไรแบบไหน จะหวานจะสปอร์ตเนี่ยก็สามารถใส่กระเป๋าใบนี้ได้หมดเลย แล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยก็ทนทานด้วย ซึ่งเขามีแบบไม่แน่ใจนะว่าเขามีเป็นหนังหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือมีวัสดุที่เป็นตัววัสดุ canvas นะคะ แล้วก็เป็นเคลือบ PU อันนี้เนี่ยทนมาก ทนน้ำ ทนแดด ทนฝนสุดชีวิตค่ะ ก็คือถ้าได้กระเป๋าใบนี้ไปนะ ถือว่าเลิศมากๆ แล้วก็ราคาค่ะ ที่นี่เนี่ยขายกันอยู่ที่ 480 ยูโรนะคะ ก็จะประมาณ 17,000 นะคะของเมืองไทย แต่ว่า ถ้าเข้าไปเมืองไทยโมสคิดว่าราคามันอาจจะสูงขึ้นนิดนึง แต่ว่าน่าจะไม่เกิน 20,000 ค่ะ เพราะฉะนั้นใน rate ของยุโรปเนี่ยมันยังไม่เกิน 20,000 บาทมดก็เลยเอากระเป๋ารุ่นนี้ค่ะ เข้ามาอยู่ใน list ของกระเป๋าที่ must have นะคะ ถ้าใครที่มองหากระเป๋าแบรนด์เนมในงบต่ำกว่า 20,000 บาทนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลายแบรนด์เลยนะคะ ที่โมสอยากจะมาแนะนำกันแต่ว่าขออุบไว้ก่อนละกัน คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีแบรนด์ในใจแล้วก็รู้สึกว่าใบนี้ราคาน่าคบแล้วก็ต่ำกว่า 20,000 บาทนะคะสามารถคอมเมนต์อัปเดตกันมาได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวโมสจะมาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะเผื่อใครที่ตามหากระเป๋าที่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมในงบจำกัดต่ำกว่า 20,000 บาทเนี่ยจะได้เอาไอเดียไปใช้กันค่ะสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมือใหม่เข้าแบรนด์เนมครั้งแรกต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เรื่องไหนห้ามทำนะคะในร้านแบรนด์เนมหรือว่าของสิ่งไหนที่ขอได้ฟรีจากร้านแบรนด์เนมนะคะสามารถไปไล่ดูคลิปเก่าๆนะคะในช่อง Catzilla Most ได้เลยค่ะมดทำคลิปเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการซื้อของช้อปปิ้งแบรนด์เนมไว้เยอะแยะเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจจะกดเข้าไปค่ะไม่เป็นไรค่ะกดแค่ description ด้านล่างนะคะมดเตรียมลิงก์ต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วแค่คลิก1คลิกค่ะก็จะนำพาคุณไปสู่เคล็ดลับต่างๆ หรือว่า trick ต่างๆที่โมสได้บอกมาก่อนหน้านี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้โมสด้วยนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะก็สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งได้เลยค่ะเวลาที่โมสอัปเดตคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดกันค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบาย adios.